ข่าวด่วนครับทุกคน ร้องเพลงตัวเองยังไงให้ติดลิขสิทธิ์นะครับ ล่าสุดครับแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้กับนักร้องชื่อดังอย่างคุณใหม่พัชรีครับ ซึ่งร้องเพลงของตัวเองครับทุกคนแต่ติดลิขสิทธิ์ในช่อง YouTube ของตัวเองนั่นเองครับ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาครับ ทางด้านคุณใหม่พัชรีเนี่ยได้โพสต์รูปนะครับที่เพลงของตัวเองนะติดลิขสิทธิ์ครับทุกคนโดนเคลมหลังบ้านซะงั้นนะครับ ซึ่งคุณใหม่ครับทุกคนได้เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า ร้องเพลงตัวเองแต่ติดลิขสิทธิ์คนอื่น ใครพอรู้วิธีแก้บ้างคะ แนะนำหน่อยนะครับโอ้โหเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นปัญหาโลกแตกมายาวนานมากๆสำหรับการที่เจ้าของเพลงโดนลิขสิทธิ์หลังบ้านจากหลังบ้านคนอื่นนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวไปเราไปส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตสักนิดหนึ่งนะครับ ชาวเน็ตเนี่ยก็บอกว่าให้คุณใหม่พัชรีติดต่อไปยัง YouTube Thailand นะครับ คุณใหม่ก็บอกว่าติดต่อไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ยังโดนเหมือนเดิมนะครับ บางคนก็บอกว่าให้กดร้องอุทธรณ์ไปเลยแม่ เดี๋ยวเขาก็ปลดล็อกให้เองนะครับ หลายคนก็ให้ไปปรึกษาทางด้านบอสโจ ซึ่งตอนนี้บอสโจเนี่ยก็คือมีทีมหลังบ้านดูแลเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่าเคลมหลังบ้านอะไรต่างๆ นั่นเองครับทุกคน ซึ่งบทเพลงที่คุณใหม่เนี่ยร้องนะครับนั่นก็คือบทเพลงหัวใจนิสัยไม่ดีนะครับหรือหัวใจนิสัยบ่ดีของคุณใหม่พัชรีนั่นเองครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยดังมากๆ แล้วคราวนี้นะครับคุณใหม่เขาได้ร้องบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เอามาลงในช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ ปรากฏว่าขึ้นสีแดงเลยนะครับทุกคน แล้วก็เกิดการแบ่งปันรายได้เกิดขึ้น ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โอ้โห เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ กับวงการเพลงครับทุกคน กับการ ร้องเพลงตัวเอง แล้วโดนลิขสิทธิ์นะครับ มันเหมือนกับบางคนเนี่ยที่อาจจะเอาเพลงของคุณใหม่พัชรีนี่แหละ ไปลงในช่องของตัวเองนะครับ แล้วก็เหมือนกับไปจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือเปล่า อันนี้อุ้มข่าวกระแสก็ไม่แน่ใจ อันนี้คือคือเราเนี่ยโอ้โห อันนี้คือจากชาวเน็ตทั้งนั้นเลยนะที่มาคอมเมนต์ว่าอาจจะเป็นในกรณีนี้อะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะ ก็เป็นกำลังใจครับให้กับทางด้านคุณใหม่พัชรีด้วยก็แล้วกันครับ ซึ่งทางบอสโจเนี่ยเคยโดนมาแล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นหอบฝันมาหลังฮ้านจบแบบเท่ๆนะครับ แล้วก็อีกหลากหลายบทเพลงมากๆเลยนะครับที่บอสโจเนี่ยคือใจดีไงครับ คือแบบไม่ได้จดลิขสิทธิ์ทางปัญญาอะไรแบบนี้ใครอยากจะนำไป cover ต่างๆ อยากจะเอาไปร้องอะไรต่างๆบอสโจคือเต็มที่มากในช่วงหนึ่งนะครับ คือจนคนเนี่ยได้ออกมาชมว่าโอ้โหบอสโจเนี่ยใจกว้างสุดๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอโดนแบบนี้ครับทุกคนโอ้โหใครก็ใจกว้างไม่ลงแล้วครับ เพราะว่าแม้กระทั่งช่องตัวเองเนี่ยโดนปิดกั้นไม่พอนะครับ แล้วยังโดนเคลมลิขสิทธิ์หลังบ้านอีกแบ่งปันรายได้อีกให้ใครก็ไม่รู้ใช่ไหมครับทุกคน อันนี้ก็โอ้โหต้องเป็นกำลังใจให้กับคุณใหม่พัชรีเลยนะครับเนาะซึ่งเขาเนี่ยก็นานๆทีนะได้มีการอัพลงลงช่องของตัวเองเนี่ย นะครับนะเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่คุณใหม่พัชรีใส่ชุดผ้าไหมครับทุกคนแล้วเธอก็ร้องบทเพลงหัวใจนิสัยไม่ดีนะครับหรือหัวใจนิสัยบ่ดีนะครับทุกคนนะเพลงนี้ก็ถือว่าโด่งดังมากๆแล้วก็เป็นเพลงของเธอด้วยนะครับเป็นเพลงของคุณใหม่เองเลยนะครับสำหรับบทเพลงนี้นะครับชาวเน็ตหลายคนก็เข้าไปนะครับแสดงความคิดเห็นแล้วก็เข้าไปแบบว่าอ่ะช่วยเหลือคุณใหม่นะครับว่าควรจะทำแบบนั้นควรจะทำแบบนี้นั่นเองครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มอิ้มมองว่าเนาะให้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่าหรือปรึกษาทางด้านบอสโจก็ได้นะครับสำหรับคุณใหม่พัชรีซึ่งต้องบอกว่าบอสโจก็เคยผ่านเรื่องราวนี้มาจนทำให้ตอนนี้บอสโจเนี่ยก็คือจดลิขสิทธิ์เพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจดจดการแบบลิขสิทธิ์ทางปัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คุณใหม่เขาอาจจะยังไม่ได้จดเนาะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยเขาก็ปล่อยลงช่องของตัวเองแล้วก็เขาก็อาจจะแบบอยากให้คนเนี่ยรู้จักเพลงของเขามากขึ้นเอาไปเปิดได้เลยเอาไปร้อง cover ได้เลยโดยไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจดก่อนดีกว่านะครับคุณใหม่พัชรีเนาะจดก่อนดีกว่าหรือจะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับทุกคนอุ้มมองว่าจดลิขสิทธิ์ก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่งที่ป้องกันให้กับ คนที่ ฉวยโอกาสนะครับในการเอาเพลงไปลงแล้วก็จดลิขสิทธิ์หลังบ้านเป็นของตัวเองแบบนี้ครับทุกคนเนาะเหมือนกับการเอาคลิปวิดีโอไปทำซ้ำๆนี่แหละครับทุกคนมันก็จะเกิดการที่แบบว่า คลิปของเราเองเนี่ยไม่ไม่เป็นต้นฉบับใช่ไหมครับอย่างมันจะมีอยู่กรณีหนึ่งเลยนะครับเหมือนกับทางด้านหมอลำเนี่ยเขามีการไลฟ์อยู่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีชาวเน็ตนะครับแคปวิดีโอตอนไลฟ์นี่แหละไปลงช่องของตัวเองนะครับส่วน อันเนี้ยน่าจะเกิดกับคุณคุณบอยสิริชัยเนาะเหมือนกับไลฟ์อยู่แล้วก็มีคนเอาแคปไปลงไปลงช่องของตัวเองคราวนี้ก็เลยเกิดการแบบว่าเป็นต้นฉบับ ไม่เป็นต้นฉบับอ่านะครับก็คือคลิปของคุณบอยเนี่ยบอกว่าไม่เป็นต้นฉบับนะทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนไลฟ์เพิ่งเสร็จนะครับทุกคนนะก็คือเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับวงการหมอลำเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับและนี่ก็ถึงคิวของคุณใหม่พัชรีกันแล้วซึ่งตอนนี้คุณใหม่คือโด่งดังมากๆนะแล้วก็เพลงของคุณใหม่พัชรีเนี่ยเพลงเพลงเก่าๆเนี่ยคือคนเอามาร้องใหม่ก็คือค่อนข้างเยอะเหมือนกันอย่างบทเพลงนี้เหมือนกันครับซึ่งหลายคนเนี่ยกำลังนำมา cover กำลังนำมาเล่นในแอปพลิเคชันต่อๆกันเยอะมากๆเลยนะครับก็อยากให้คุณใหม่เนาะไปจดเอาไว้เนาะทุกคนแล้วก็ให้ทีมหลังบ้านที่เขาอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะทีมหลังบ้านที่เขาชำนาญการดีกว่าให้มาดูแลในเรื่องนี้นะครับสำหรับคุณใหม่พัชรีก็ต้องก็ต้องแบบเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ครับทางด้านคุณใหม่เองเนี่ยก็โอ้โหฮอตมากเป็นข่าวหลายช่องกันเลยทีเดียวนะครับมีการนะครับโอ้โหจูบกันใช่ไหมเออจูบกันกับทางผู้จัดการนะคือจูบกันลงสื่อเลยนะครับทุกคนใครได้เห็นภาพนั้นแล้วบ้างครับของคุณใหม่พัชรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบอกรักกันออกสื่ออันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะทุกคนเนาะคนเรารักกันก็ต้องกล้าแสดงออกถูกไหมครับก็เป็นข่าวหลายช่องที่เอาไปทำกันสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็คือเหมือนกับเป็นการ จูบกันในวันสงกรานต์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับคุณใหม่พัชรีเนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะครับสำหรับการโดนเคลมลิขสิทธิ์หัวใจนิสัยบดีนะครับเพลงของคุณใหม่พัชรีนั่นเองหมอลำซิ่งชื่อดังนะครับซึ่งต้องบอกว่าเวลาเธอไปแสดงที่ไหนเนาะก็จะมียูทูบเบอร์เนี่ยตามไปถ่ายนะตามไปถ่ายแล้วก็ตามไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรไป support ในเรื่องของการถ่ายทำอ่ะคือแบบบางคนเอาไปเป็นไปเป็นผลงานของตัวเองแบบนี้ครับทุกคนซึ่งคุณใหม่เคยแจ้งไว้แล้วนะที่หนึ่งว่าคือเวลาคนที่ไปถ่ายยูทูบเบอร์เนี่ยไปถ่ายเธอเนี่ยเธอให้เกียรติช่องนั้นเนี่ย ลงก่อนทุกครั้งนะครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะดูดไปลงเป็นคลิปสั้นอะไรต่างๆเนี่ยเธอบอกว่าถ้าไปเจอคลิปสั้นเนี่ยลงก่อนเธอบอกว่าขออนุญาตนะขออนุญาตเอาผิดกับคนนั้นเลยเพราะว่าให้เกียรติยูทูบเบอร์ที่เขาเสียค่าน้ำมันไปถ่ายเธอตามผับตามอะไรแบบนี้นะครับทุกคนนะอันนั้นก็คือเป็น เป็นนิสัยของคุณใหม่ก็คือเป็นคนใจกว้างพอสมควรนั่นเองนะครับทุกคนจนเดจนเดโดนแบบเคลมลิขสิทธิ์ไปอะไรแบบนี้นะครับแฟนคลับก็คือแห่เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้คุณใหม่พัชรีแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ใครกำลังเดินทางกลับบ้านสงกรานต์ก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ